ก็กดเลย เนี่ยมารีวิวพิมรี่พายตัก1
ไม่ว่างด้วยเพื่อนตอนนี้นอน
มาดูมีอะไรบ้าง
อะไรสั่งอะไรมาเยอะแยะเลย ตื้อตื้อตื้อ
กล่องสุ่มไง
กล่องสุ่ม
อะไร
กล่องสุ่มน้ำปลาวะนี่
ซอ
มันคือ
ส
ซอส
ปรุงรสฝาเขียว
ฝาเขียว1 ขวด
1
2 ขวด
2 ขวด
ต่อไป
ต่อไป พริกทอด
พริกทอด
1
พริกทอดอีกหนึ่งเนาะ
เช็ดชู่
เทชชู่
1
เทชชู่เปียก ต่อไป ต่อไป นี่แหละที่อยากจมูก เอจิเกนเทส อีกหนึ่งกล่อง
1 กล่อง 10 ชิ้นครับ
10 ชิ้น
น่าจะหมดแล้วเฮ้ยอะไร
แล้ว
ยัง
นี่คืออะไร
<laughs> กะแบบว่าเป็นโควิดเลยครับ
นี่อ๋อ
ไอตัวฉีด
ตัวฉีดกันโควิด
กันโควิดเอ้ยฉีดแก้เจ็บคอเหรอ อันนี้อะไรอะ น้ำจิ้มซุกี
น้ำจิ้มสุกี้
้ หมดยัง หมดแล้
ทั้งหมดกี่บาท
ว ตัก1 500 บาทครับ แต่เราได้ของมามูลค่า601 บาท ได้กำไร100 บาทครับผม บ๊ายบาย